เออเห็นบอกว่าที่ชัยภูมิมีเรื่องกรณีที่คุณจิตรดาใช่ไหม
ค่ะ อืม
เขาขอความช่วยเหลือช่องแปดที่เขาบอกว่ามีคลั่ง
ค่ะ
ไอ้คลั่งเนี่ยซึ่งชื่อว่ามานพ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามานพเนี่ยวันดีคืนดีคุณผู้ชมฮะก็มีการเหมือนยิงหมา
อืม
แล้ววันดีคืนดีเนี่ยก็ยิงปืนขู่เนี่ยนะฮะซึ่งเบื้องต้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยทางฝั่งของเพื่อนบ้านเนี่ยก็คือคุณจิตราเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นแบบนี้หลายครั้งแล้วเนี่ยนะฮะจนกระทั่งล่าสุดวันนี้ตอนทีมข่าวช่องแปดของเราเนี่ยลงไปยังจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมฮะเพื่อจะไปดูว่าข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเพื่อนบ้านถึงคลั่งอาละวาดแล้วเพื่อนบ้านคนนี้ที่อาละวาดซึ่งชื่อว่ามานพ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
เขาอ้างว่าโดนบ้านหลังอื่นๆเนี่ยทำของใส่เขาก็เลยเอาปืนมายิงหมาใช่ไหม
อืม ค่ะ
นี่ฮะล่าสุดเนี่ยมันจะมีภาพนี้ฮะขอดูภาพถัดมาก่อนตอนมานพโดนจับหลังจากที่วันนี้เราลงไปติดตามเรื่องนี้ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลโอโลอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเห็นบอกว่าทางตำรวจเนี่ยเขาเข้าไปล็อกตัวเอาภาพคลิปก่อนสิฮะ คลิปตอนที่เขาไปจับเนี่ยฮะนี่เปิดเสียงขึ้นมาฮะ
เอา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 ผมไม่ได้เห็นอย่างนี้นะเอาเอาทำร้ายผมไม่อย่างนะเอาครับเหมือนกับแกล้งผมเอาเอาเอายังเอาเอาเห็นหน้าพ่อให้จับแล้วอยู่ซื่อๆขณะขี่รถมาดีๆจะมาจับมาขนาดมาทางขนาดตายซื่อจะเฮ็ดครับจะเฮ็ด
บ่พ่อบ่ต้องยุ่งให้เราเอาไปไว้บ้านเราของเรา
เรื่องตั้งแต่นี้ผมขี่รถมาแต่ในบ้านหัว
รถอ่ะ เออ
โอ้ยแต่ผมอยู่ไหน เอานี่มา จ่าเสียนเอาที่เนี่ยอีพ่อเอ้ยอย่าไปแค่กับจ่าเสียนโอ้ยผมเป็นเจ้าไร ฮะ เอาอย่างโดนนะผมดูซื้อๆนะผมไปขี่รถมาแต่ไหนดูนะจะจับครับหัวหน้าเบิ้งเบิ้งเบิ้งจะล็อกแบบนี้ครับผมประขัดขืนครับขอโทษครับ พอนะครับผมล็อกดีๆเอาดีล็อกดีๆเอาผมบ่ล็อกหรอกเพราะว่าจะขัดขืนผมบ่ขัดขืน ล็อก ผมไม่ได้ต่อสู้เนี่ย เอาผมคือไม่ได้ต่อสู้พอครับพอพอจับหรอกนะ อาวุธปืน เอาเอาเอานั่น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 ถึงที่น่ะเอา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 เลยเอาเลยเอาเลย
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนวินาทีไปจับมานพแล้วเปิดภาพหมาขึ้นมาสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะที่มานพคุ้มคลั่งและไปยิงหมาเนี่ยนะฮะจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บเปิดขึ้นมาคู่กันหน่อยนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยวันนี้ทางฝั่งที่เขาร้องเรียนมายังช่องแปดเขาบอกว่าอันตรายเพราะขนาดหมามันยังยิงเลยเนี่ยนะฮะอันนี้คือน้องหมาที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะมีภาพนิ่งที่เห็นทั้งตัวเนี่ยนะฮะ
อืม
ที่ตอนน้องหมาโดนยิง
น้องจักกี้ ค่ะ
แล้ววันนี้เพื่อนบ้านเนี่ยเขาส่งคลิปมาให้เป็นนาทีที่ตัวนายมานพก่อเหตุแล้วก็ยิงหมาใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวลองดูวงจรปิดถัดมาเลยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงครับเมย์
คือจะเห็นว่านายมานพเนี่ยเหตุการณ์ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ คือมันตอนแรกอ่าเนี่ยเสียงปืนแล้วหมาเห่า เนี่ยเป็นตอนที่ยิงหมาแล้ว หลังจากนั้นค่ะวงจรปิดต่อมาก็จะเห็นว่านายมานพเนี่ยก็เดินป้วนเปี้ยนไปมาอานีเสียงปืนค่ะแล้วน้องหมาเจ็บแล้วก็เลยมีเสียงเห่า ไปตัวที่สองนะคะจะเห็นว่าคนก่อเหตุคือมานพเนี่ยเดินออกมาจากบ้านตามหาเจ้าของหมาที่ไปแจ้งความเพราะเขาเหมือนกับว่ารู้และไปแจ้งความส่องไฟตามถนนนะตอนนี้ยังไม่โวยวายแต่เดี๋ยวจะมีด่าเนี่ยส่องไฟตามถนนเพราะว่าบ้านมันอยู่ใกล้กันห่างกันกับบ้านเจ้าของหมาเนี่ยแค่สองหลังแค่นั้นเอง เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นโวยวายแล้วค่ะ เนี่ยค่ะเป็นวงจรปิดที่เขาถามตะโกนถามเจ้าของบ้านที่หมาถูกยิงเนี่ยว่า
นี่ใช่ไหมคะ
แจ้งความตำรวจจับกูทำไม
คุณผู้ชมดูหน่อยนะที่ขึ้นซับเมื่อกี้นี้นะฮะ
อืมใช่ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาจับกุมตัวเขาก็โวยวายตลอดเวลาว่าจะจับผมข้อหาอะไร
โดยเพื่อนบ้านเองเนี่ยวันนี้ก็เล่าให้ฟังนะฮะคุณจิตรดาคุณจิตรดาเองเนี่ยซึ่งโดนทางด้านไอ้เจ้าคลั่งมานพเนี่ยบุกเข้ามายิงหมาเล่าให้ฟังบอกบ้านอยู่ติดติดกันคุณผู้ชมครับแล้ววันดีคืนดีเนี่ยมานพก็เหมือนกับหลอนถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
ชอบไปก่อกวนวันดีคืนดีมานพโยนขวดเหล้าใส่บ้างวันดีคืนดีก็ยิงปืนเนี่ยนะฮะใส่บ้านข้างๆจนกระทั่งเขารู้สึกหวาดระแวงไปหมดแล้วแล้วบังเอิญคุณผู้ชมลองดูจากลักษณะบ้าน บ้านดันอยู่ติดกันกับมานพอีก
อืม
แล้วมานพก็คลั่งไม่หยุดจนสุดท้ายที่เขาทนไม่ไหวก็คือภาพหมาของเขาที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ๆมานพเนี่ยเหมือนกับปีนบ้านเข้ามาเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็มายิงหมาเขา
ค่ะ
วันดีคืนดีมานพปีนเข้ามาในบ้านแล้วก็มานั่งเฉยๆเนี่ยนะฮะจนเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยหลังจากในวงจรปิดเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะพอมานพยิงหมาเสร็จเดินมาที่บ้านเขาวงจรปิดแล้วมาตะโกนด่าเขาใช่ไหม
อืม
ประมาณว่ามึงจะร้องไห้ทำไมนี่กูจะทำให้กินอยู่หมายความว่าไงอะ
คือหล่อน
หลอนใช่ไหม
เออ คือ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเจ้าตัวยอมรับว่าตกใจมากเพราะครั้งนี้ลากปืนเข้ามายิงหมาแล้วตามมาด่าอีกว่ามึงไปแจ้งความเหรอแล้วก็บอกจะโวยวายทำไมมีปัญหากับกูหรือยังไงจนในที่สุดเจ้าตัวบอกเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าขืนปล่อยเอาไว้อันตรายมากๆสุดท้ายก็เลยต้องแจ้งตำรวจมาจับเนี่ยนะฮะลองฟังเสียงคุณจิรดาหน่อยฮะ
อืม
คนเดียวค่ะ
คุยคนเดียว
คุยคนเดียวจะจินตนาการว่าตัวเองมีเมียอยู่ด้วย
เออ
อ่าจะบอกว่ามึงจะร้องไห้ทำไมกูจะทำให้กินอยู่อะไรประมาณเนี้ยอ่าก็จะพูดถึงว่าเหมือนกับว่ามีคนอยู่กับเขาตลอดไม่รู้ว่าแกคุยกับแต่ไม่มีอ่ะแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่กับแกแน่นอนพี่ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดแล้วพี่ได้ยินเสียงหมาร้องหลังจากปืนแล้วปั้งแล้วหมาพี่ก็ร้องเอ๊ะพี่ก็เลยวิ่งออกไป
อืม
ออกไปแล้วเจอหมาล้มอยู่
ครับ
ก็ไปอุ้มหมาเข้าบ้านตอนนั้นยังไม่รู้ว่าหมาโดนยิงหรือว่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมาเพราะว่าเรายังไม่เห็นรอยพอเราอุ้มเข้ามาเลือดไหล
อืม
เลือดไหลแล้วมีรู
อืม
มีรูก็เยอะถ้านับได้ก็อย่างที่ตาเห็นก็หกรู
แล้วตอนนั้นเขายังอยู่ในบ้านไหม
อยู่
พี่เห็นเขาไหม
เขาเข้าไปในบ้าน
ถือปืนอยู่ปะ
มันไม่สามารถเห็นปืนได้ค่ะเพราะเห็นด้านหลังเฉยๆตำรวจก็โบกแต่จะไม่ยอมจอดตำรวจก็เลยจับแขนไว้แล้วก็ปิดกุญแจรถเอาลงมา เขาบอกตำรวจก็ถามว่า เมาหรือเปล่าเสพยาหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับล่าสุดตัดภาพไปที่ไอ้เจ้าหนุ่มคลั่งรายนี้เลยนะฮะที่น้องโป้งไปเจอที่โรงพักเพราะว่าหลังจากนั้นตำรวจจับไปเสร็จสับเรียบร้อยเพราะบุกเข้ามาเอาปืนมาขู่เพื่อนบ้านอ่ะตัดภาพไปที่โรงพักฮะวันนี้เราไปเจอกับทางเจ้าตัวใช่ไหม
ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะ
แล้วตอนที่ไปคุยพูดคุยรู้เรื่องไหมเมย์
ไม่รู้เรื่องค่ะมานพเนี่ยนะคะปรากฏว่าพฤติกรรมเนี่ยทีมข่าวถามว่าคืนนี้หลังจากตำรวจคุมตัวเข้าห้องขังเนี่ยทำไมโวยวายในห้องขังทั้งคืนมานพบอกว่าที่โวยวายเพราะเจอเรื่องลึกลับทำให้ตัวเองมีพฤติกรรมแปลกโวยวายทั้งคืนเป็นเหตุการณ์ที่เจอทางวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้มันมีคนทำของใส่แน่นหน้าอกทั้งคืนเลยยืนยันบอกว่าไม่ได้หลอนไม่เคยเสพกัญชาไม่เคยติดยาเสพติดแค่สูบบุหรี่เท่านั้นค่ะ
เลย
อ้าวแล้วผมไปอาละวาดตรงไหน
ถือมีดในหมู่บ้านอะไร
เอาบ้านมีดมันถือในบ้านอยู่แล้วตัดไม้ตัดฟืนครับ
อ่า
เอาก็ไม่เห็นแล้วครับฟืนผมก็ยังมีอยู่เลย
อ่าบ้านบ้านตรงข้ามเขาบอกพี่เคยเคยยิงปืนใส่บ้านเขาด้วย
ไม่เคยยิงไปใส่ครับ
ไม่เคยยิงเลยไอหมาเมื่อคืนนี้ยิงไหม
ครับผม ไม่ได้ยิงครับ
ไม่ได้ยิงเอาปืนพี่มีไว้ทำอะไรฮะปืนแก๊ป
ครับ แล้วก็ไว้เฝ้าบ้านเขาเฉยๆครับเป็นของพ่อตาแบบว่ามีทะเบียนอยู่
อ๋อกินเหล้าอย่างเดียวเหรอพี่หรือว่าเสพยาด้วย
ก็กินเหล้าอย่างเดียวนั่นแหละครับ
ติดยาไหมพี่
ไม่ติดครับ
อ่าแล้วพ่อแม่เห็นบอกว่าพี่ทำร้ายเขาจนเขาต้องหนีไปนอนที่เถียงนา
ทำลายที่ไหน
เคยไหม
ประมาณนี้แหละครับ
อืม